โปรดทราบช่องเป็ดนักล่าไม่ใช่ร้านขายปืนหรือขายลูกปืน เป็ดนักล่าแค่แสดงและแนะนำวิธีการใช้ปืนอย่างถูกต้องและปลอดภัยในฐานะผู้ใช้งานเท่านั้น ซึ่งปืนที่เป็ดนักล่านำมารีวิวให้ชมทุกกระบอกเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เป็ดนักล่าไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อนเพราะเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์ขอบคุณครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็ดนักล่าจะเอากระสุนอีเล่คลับมายิงให้ดูครับ สถานที่ที่เป็ดนักล่ายิงเนี่ยเป็นลานจอดรถที่หน้าบ้านของเป็ดนักล่าเองนะครับ ยิงในบ้านตัวเองนะครับทำเป็นสนามส่วนตัว ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าเป็ดนักล่าไม่ได้ขายลูกปืนนะครับ ไม่ได้ขายปืน ไม่ได้ขายอะไรสักอย่างนะครับ แค่เอามายิงให้เพื่อนๆดูนะครับ แนะนำวิธีการใช้งาน ปืนกระบอกที่ยิงก็เป็นปืนมีทะเบียนนะครับ กระบอกนี้เป็น ซี แซด สี่ห้าเจ็ด วามิน เอ็ม ที อาร์ ลำกล้องแบบหนายาว ยี่สิบ นิ้วนะครับ ใช้กล้อง Vortex Diamondback หกยี่สิบสี่ หน้าเลนส์ห้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมคลิปการยิงทดสอบกลุ่มกระสุนกันเลยนะครับ ยิงให้ดูกันสามกลุ่มนะครับ กลุ่มละห้านัด ก่อนหน้านี้ใช้ใช้อีเขียว ยิงให้ดูกันไปแล้ว ก็มีโดดเป็นบางนัด อีเขียวล็อตใหม่ เพื่อนคนไหนยังไม่ได้ดูคลิปตัวเนี้ยย้อนกลับไปดูนะครับ คลิปติดติดกัน ถ่ายยิงอีเขียวเสร็จก็มายิงอีส้มต่อ อีเขียวเก็บไว้ก่อน มาดูอีส้ม ที่ระยะห้าสิบเมตร ยิงสามกลุ่ม กลุ่มละห้านัด ตรงกลางเป๊ะนะครับ โดนตรงกลางแบบเป๊ะ อีส้มโหสองนัด เบียดขอบกระสุนกันเลย อ้าว <laughs> มีโดดครับนัดที่สามจะโดดหรือว่ามี มีย่อตัวลง ตกลงมาข้างล่างนะชมไม่ได้ ชมแล้วหลุดเลย อ่า นัดที่สี่สวยครับ นี่วอร์มลำแล้วนะครับก่อนหน้านั้นยิงอีเขียวไป ก็เอาอีส้มมายิงต่อ อืม โอเคสี่นัดสวยมีโดดอยู่นัดหนึ่ง มาดูกลุ่มที่สองครับ อ้าว จานแข็ง เล็งตรงกลาง ไหนไปอยู่ข้างบน อ่า อืมอยู่ข้างบนสองนัด แต่ก็ยังดีครับถ้าอยู่ด้วยกันแบบนั้นกลุ่มสวย อืม สามนัด สี่นัดอ่า ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันนะครับทั้งสองกลุ่ม ห้านัด อืม พอๆกันครับทั้งสองกลุ่ม อ่ะมาดูกลุ่มที่สามครับ ลำกล้อง โอ้ลำกล้องเริ่มจะร้อนแล้วครับ อ่าหนึ่งนัด โดนเต็มเต็ม โอ้ สวย นัดที่สอง เต็มเต็ม ฮ่ายังสวยอยู่ เกือบหลุด เกือบหลุดออกจากขอบแดงเลย แต่ก็ยังสวยอยู่ครับ หายไปไหนละ สามนัดแล้วเนาะ เอออีกสองนัดเป็นยังไงดูกัน โอ้โห มันไม่เห็นรูที่มันเพิ่มเข้ามาเลยมองไม่ออกเลย อ้าว มาดูนัดสุดท้าย อ้าว โอ้ กลุ่มนี้ค่อนข้างสวยครับ อยู่ในวงสีแดงทั้งหมด โอเค ป่ะเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนใกล้ๆครับโอเคครับ มาดูกลุ่มกระสุนกันใกล้ๆนะครับ คลิปนี้ เป็นอีเล่ส้มเนี่ย เหรียญ เหรียญบาทยังเห็นขอบนะครับเอาเป็นเหรียญสองบาทแล้วกัน อ่าเหรียญสองบาทครับ กลุ่มที่สองเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญบาทเนาะ ถ้าเป็นเหรียญบาทเนี่ย ก็พอดูได้ครับ เหรียญบาท แต่ว่ากลุ่มที่สามเนี่ยสวยเลยครับ น่าจะเป็นที่ ที่ลำแกเริ่มร้อนหรือเปล่าเนาะ นี่เลย เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ อ้าวเอาดีๆ นี่เลยเอาให้มิด ยิงแบบปานีตปานีตหน่อยได้เลยอีขับเนี่ย เหมือน เหมือนเป็ดนักล่ายังยิงได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ กระสุนอีส้มตัวเนี้ยราคามันแพงกว่าสีอื่นๆด้วยซ้ำ หลายๆคน ที่เป็น ที่เป็นสายยิงเป้าอ่ะเขาใช้เขาใช้แข่งเลยกระสุนตัวเนี้ย หา เท็น เอ็กซ์ ไม่ได้หา ไอตัวแมทไม่ได้ก็เอาคลับเนี่ยแข่งได้เลยประเภทปืนยาวชาวบ้าน เนาะแต่ว่าเป็ดนักล่ายิงได้แค่นี้ ถ้ายิงได้เท่าเม็ดยาพาราเนี่ยโอ้ เดินสายแข่งได้เลยแต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีแข่งหรอกพูดไปงั้นแหละสนามปิดมีสนามให้ยิงก็ดีละ โอเคครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ ใครชอบก็กดไลค์นะครับ อยากจะให้เพื่อนดูก็กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ